สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นครั้งที่ สาม ของการเรียนออนไลน์นะคะ เรายังอยู่ในบทเรียนที่ หนึ่ง Unit One ในหนังสือ New Standard English ไฟว์ นะคะ สำหรับสไลด์นี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ง่ายๆเลย จะเป็นการทดสอบในเรื่องของหลักภาษานะคะ ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจสามารถที่จะทบทวนในชั่วโมงที่แล้วได้นะคะ เป็นเรื่องของ verb to be is am are นะคะ เราลองมาดูคำอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จงเติม is หรือ are ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ในแบบฝึกหัดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ง่ายๆเลย เด็กๆก็ลองทำดูนะคะ แล้วรวบรวมส่งตอนเปิดเทอมนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงทำได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสไลด์นี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของ conversation conversation ก็คือบทสนทนานะคะ เรามาลองดูรูปภาพที่หนึ่งเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าในบทสนทนานี้มีรูปภาพ ในรูปภาพมี มีใครคะ มีผู้หญิงอยู่สองคนใช่ไหมคะ เขาคุยกันเรื่องอะไรนะคะ และบทสนทนาเป็นใครบ้าง เด็กๆลองมาดูพร้อมๆกับคุณครูนะคะ บทสนทนานี้มีอยู่สอง มีอยู่สองคนด้วยกัน ก็คือสุดาและรัตดา เขาพูดอะไรบ้าง เดี๋ยวลองมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สุดาพูดว่า This is your handkerchief Ladda. This is your handkerchief Ladda. สุดา เนี่ยเป็นผ้าเช็ดหน้าของเธอหรือเปล่า รัตดาก็พูดว่า Thank you สุดา ขอบคุณนะสุดา คือสุดาเนี่ยเขาเก็บผ้าเช็ดหน้าได้ด้วยความน่ารัก รัตดาก็ตอบเอ่อแสดงความขอบคุณที่เขาเก็บของได้ใช่ไหมคะ ก็พูดคำว่า thank you นะคะ แล้วประโยคสุดท้าย สุดาก็พูดว่า you're welcome you're welcome goodbye you're welcome ก็จะใช้คำเป็นคำที่น่ารักมากเลย แล้วก็ไพเราะด้วยนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถใช้ได้เลย เวลาเจอชาวต่างชาติหรือเอ่อใช้ทักทาย ใช้ใช้พูดตอบรับได้ก็คือไม่เป็นไรนั่นเองนะคะ you're welcome แล้วเขาก็ขอลาตัวกลับนะคะ ก็คือใช้คำว่า goodbye นะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะสำหรับบทสนทนานี้ สุดา this is your handkerchief Lada. Lada thank you Suda. Suda you're welcome goodbye อีกหนึ่งครั้งนะคะ สุดา this is your handkerchief Lada. Lada thank you Suda. Suda you're welcome goodbye เป็นยังไงคะ คิดว่าทำได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้ก็ลองค่อยๆพูดตามนะคะ หรือ ย้อนดูสไลด์ได้นะคะสำหรับรูปที่สองนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าเขาพูดอะไรกัน เด็กผู้หญิงก็คือ girl เด็กผู้ชายก็คือ boy นะคะ My name's Mali ฉันชื่อมาลี What's your name? เธอชื่ออะไร Boy เด็กผู้ชายก็พูดว่า นิพนธ์ฉันชื่อนิพนธ์ My name's นิพนธ์ชื่อของฉันคือนิพนธ์นะคะ Girl เด็กผู้หญิงก็พูดว่า Are you a student? เธอเป็นนักเรียนหรือเปล่า Boy เด็กผู้ชายก็พูดว่า Yes ใช่ ฉันเป็นนักเรียน I'm in ประถม five ฉันอยู่ชั้นป ห้า Girl เด็กผู้หญิงก็พูดว่า I'm in ประถม five too. ฉันเองนะก็อยู่ป ห้า ด้วยเหมือนกัน แสดงว่าสองคนอยู่ชั้นเดียวกันไหมคะเด็กๆ อยู่ชั้นเดียวกันเหมือนเด็กๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะลองทบทวนบทสนทนาเผื่อเด็กๆได้พูดตามนะคะ หรือออกเสียงตามก็จะทำให้อ่านคล่องขึ้นนะคะ Girl: My name's Mali. What's your name? Boy: Nipon. My name's Nipon. Girl: Are you a student? Boy: Yes, I'm in ประถม five. Girl: I'm in ประถม five too. อีกหนึ่งครั้งนะคะ One more time. Girl: My name's Mali. What's your name? Boy: Nipon. My name's Nipon. Girl: Are you a student? Boy: Yes, I'm in ประถม five. Girl: I'm in ประถม five too. เด็กๆลองอทบทวนฟังดูนะคะ แล้วก็ลองลองออกเสียงตาม คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับสไลด์นี้ก็ยังเป็น conversation นะคะ เป็นบทสนทนานะคะ เรามาดูรูปที่เห็นเลยนะคะ รูปแรก มีบทสนทนาอยู่ด้วยกันอยู่ สาม คนใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายอยู่กับเด็กผู้หญิงแล้วเขาก็ชี้ไปไปหาอีกคนนึงเป็นเด็กผู้ชายที่เดินเข้ามาเขาพูดอะไรกัน เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะในบทสนทนานี้มีอยู่ด้วยกันอยู่ สาม คนก็คือมาลี นิพนธ์และอีกหนึ่งคนที่เขาเอ่อที่ที่มาลีชี้นั่นก็คือแดงนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง มาลีพูดว่า Who that boy? Who's that boy? เด็กผู้ชายคนนั้นน่ะคือใคร นิพนธ์ก็พูดว่า He's Dang เขาอ่ะคือแดง Dang is his name. Dang is his name. แดงอ่ะคือชื่อของเขา He's my friend. He's my friend. เขาเป็นเพื่อนของฉัน He's a new student. He's a student too.
He's a student too. เขาเป็นนักเรียนด้วย มาลีก็พูดว่า Is he in ประถม five too? Is he in ประถม five too? เขาอยู่ป ห้าด้วยหรือเปล่า นิพนธ์ก็พูดว่า Yes ใช่ เขาอยู่ป ห้า พอได้ไหมคะเด็กๆ ลองทบทวนดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ คุณครูจะ อ ลองลอง อลองพูดให้ฟังอีกครั้งนะคะ แล้วเด็กๆก็ลองทบทวนอ่านบทสนทนานี้ตามไปด้วยกันนะคะ Mali who's that boy? นิพนธ์ He's Dang. Dang is his name. He's my friend. He's a student too. Mali Is he in ประถม five too? นิพนธ์ Yes. โอเคนะคะ หวังว่าทุกคนคงอ่านได้นะคะ แล้วสนุกกับบทสนทนานะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสไลด์นี้จะเป็น homework นะคะ homework ก็คือการบ้านฝากการบ้านไว้ให้เด็กทำที่บ้านนะคะ เรามาดูคำชี้แจงกันก่อนเลยนะคะ จงเลือกข้อซึ่ง เมื่อนำไปเติมช่องว่างในประโยคแล้วได้ความถูกต้องนะคะสำหรับการบ้านนี้มีทั้งหมดอยู่ ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เป็นในเรื่องของ article a and the แล้วก็ no article นะคะ แล้วก็เป็นเป็นเป็นบทเรียนซึ่งเราเรียนผ่านมาแล้ว ซึ่งถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนไปวิดีโอเก่าๆได้นะคะ ก็ ดู ดูประโยคแล้วก็นำมาเติมคำ ในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับสไลด์นี้นะคะจะเป็น homework homework ก็คือ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย